กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านผู้นำผู้ใหญ่บ้าน ท่านอบต แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับผมสำลี รักสุทธีเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย เมื่อคืนนี้นะครับ ตั้งใจแต่ว่าผิดพลาดก็คือผมบ่หูข่าวพี่น้องครับผมจองไว้แล้วก็คือจองเทียน หัวใจนั่นมาแล้วตาโดนแล้วแต่ว่าเมื่อคืนนี่ผิดพลาดเนาะเป็นไงเนาะ บ่เป็นหยัง มาทำบุญมาย่ำใดก็ดีแม่นบ่ มาดีก็บ่มา จังใดก็ตามแม่นบ่ได้มาย่ำนี้ก็สิมาย่ำอื่น พร้อมเพราะว่าบอกแล้วว่าสิมา แล้วก็มาทำบุญ เทียนแล้วก็มาร่วมทำบุญนำนะพี่น้องนั่นเอ้าขอให้เพิ่นผู้ที่อยู่กับเลี้ยงบุญได้เว้า พิธีการต่อไปครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณนะครับท่านสำลี รักสุธีนะครับ